ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ปอยค่ะ
Ada pasangan baru.
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปตามที่เพื่อนๆขอมานะคะ เพื่อนๆเพื่อนบอกว่าอยากให้ปอยทำเอิมสอนทำ intro หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะตอนนี้นะคะปอยก็จะมาสอนทุกคนนะคะทำ intro ค่ะ โดยใช้แอปเป็น vllo นะคะทุกคนแอปนี้นะคะ คือใช้ดีจริงๆนะปอยใช้มานานแล้วอะทุกคนคือแบบแอปเนี้ยมันใช้ดีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกัน เอ๊ะ ใช่สิ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ปอยด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ไปอยู่ในแอป vllo เลยค่ะ ไปค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาอยู่ที่แอป vllo แล้วนะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะกดไปที่สร้างวิดีโอเลยค่ะ ที่มันเป็นรูปบวกนะ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนเลือกวิดีโอหรือเลือกเลือกรูปภาพไปหนึ่งรูปภาพนะคะปอยจะเป็นวิดีโอ intro ของปอยนะ เพราะว่าปอยต้องการเสียงเพลงนะทุกคน โอเค กดไปเลยค่ะ อันที่เราต้องการแล้วทุกคนจะเห็นตรงมุม ตรงเนี้ยที่มันเป็นสีแดงๆที่เป็นเครื่องหมายแบบนี้เออปอยจะขึ้นให้ดูนี่ตรงนี้นะ ก็กดเข้าไปเลยถัดไปนะคะ แล้วทาง YouTube นะคะ มันต้องเป็น สิบหกต่อเก้า นะคะ นี่เลยเลือกไปตรงที่ YouTube นะ สิบหกต่อเก้า และโหมดเนื้อหาก็จะเป็นพอดีค่ะทุกคน แล้วก็กดไปตรงนี้เช่นเดิม กดเลยนะคะ โอเค แล้วก็จะรอ ทีเราก็ลองเลื่อนดูคิดว่ามันมีกี่นาทีห้านาทีใช่ปะให้ทุกคนนะคะ กดไปที่ตรงนี้ แนวเนี้ย กดไปเลยค่ะ ชึบ โอเค กดแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม จะให้ทุกคนย่ออันนี้ให้เล็กที่สุด ย่อลงไป เพราะว่าปอยจะเอาแค่เสียงเพลงมันนะคะ ทุกคน แล้วก็กดเสร็จสิ้นข้างล่างเลยนี่ตรงนี้ว้าวเสร็จสิ้นเลยนะ โอเค แล้วก็จะได้แบบนี้โอเค เราต้องการเสียงเพลงนะคะ แล้วก็กดไปที่ตรงนี้เลย นี่นี่นี่ที่ปล่อยตรงนี้ไว้นี่ กดไปเลยค่ะ แล้วก็กดไปที่รูปภาพค่ะ พอกดรูปภาพแล้วนะคะ ให้ทุกคนเลือกรูปภาพว่าทุกคนจะเอารูปภาพอันไหนนะ ปอยขอเลื่อนหาแป๊บนึง ปอยจะเอาเป็นรูปนี้แล้วกัน โอเคค่ะ แล้วเราก็ขยายใหญ่ ให้มันพอดีประมาณนี้ เราก็กดเสร็จสิ้นค่ะ พอเรากดแบบนี้แล้วใช่ไหมให้ทุกคนกดไปที่สติกเกอร์ตรงนี้ กดไปที่สติกเกอร์ว้ายกดไปที่สติกเกอร์ค่ะ แล้วก็กดไปที่กรอบนะนะ จะเห็นกรอบนะคะทุกคนแล้วให้ทุกคนนะคะ เลือกกรอบรูปค่ะ ขออภัยเสียงด้วยเนาะคนเขามาบ้านนะทุกคนเขามาหาเสียงเสียงดังก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะเราเลือกกรอบรูปเลยค่ะ เราจะเลือกกรอบรูปอะไรนะคะ ให้กดไปเลยค่ะทุกคนนี่มันก็จะแบบนี้นะพอดีสวยงามนะทุกคนนี่เลย ให้ทุกคนนะคะ ติ๊กถูกค่ะ ติ๊กถูกไปเลยค่ะทุกคน โอเค แล้วก็กดเสร็จสิ้น เอ้ยไม่ยังไม่กดสิ โอเคเอากดเสร็จสิ้นเลยนะคะทุกคน แล้วเรากดไปที่เดิมตรงนี้นะ กดไปแล้วก็กดไปที่สีเขียวเนี่ยทุกคนจะเห็นสีเขียวเป็นรูปภาพ กดเข้าไปแล้วก็ขยายให้มันเต็ม เลื่อนมาให้มันสุดคลิปเลยนะ โอเคค่ะ เลื่อนให้สุดคลิปแล้วใช่ไหม ให้ทุกคนนะคะกดคำว่าตั้งค่าแบบส่วนนี่นะคะ ตรงนี้เลย ตั้งค่าแบบส่วนกดไปค่ะ แล้วเราก็เลื่อน แล้วก็ขยาย ให้มันเป็นตามจังหวะเพลงลง ขยาย เออ ขยาย ลง ขยาย แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ลงนะคะ แล้วก็ขยาย โอเคค่ะ แล้วก็เสร็จสิ้นค่ะ โอเคเราลองมาเลื่อนดู โอเค มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วให้ทุกคนกดไปที่ตัวอักขระตรงนี้นะ กดไปค่ะ แล้วก็กดตัวอักขระอีกเช่นเคย โอเคค่ะ เราก็เลือกฟอนต์เลยนะ ปอยจะเลือกเป็นฟอนต์อันนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าปอยเขียนไว้แล้ว อ่ะ แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ อันนี้ฟอนต์ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ปอยทำไว้แล้ว ก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะทุกคน ก็กดแบบสัดส่วนแล้วก็เลื่อนตามขยายลงขยายอะไรอย่างนี้นะ ปอยทำแล้วนะคะ ปอยก็จะกดเสร็จสิ้นนะคะ เรามาลองมา refresh กันก่อน โอเค มันก็จะได้ตัวเนี้ยขนาดแบบนี้ถ้าอยากให้มันไวกว่าเดิมให้ทุกคน เลื่อน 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 แล้วก็ขยาย โอเค เลื่อนให้มันแบบได้ได้ โอเค ให้มันถี่ที่สุดอะ อ่ะลองนะ โอเคนะคะทุกคนลองดูใหม่โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้วิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ถ้าทุกคนอยากตกจะตกแต่งนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่สติกเกอร์เลยค่ะ นี่นะคะ สติกเกอร์แล้วก็กดไปที่โหมดช่างสติกเกอร์ตรงนี้เลย กดไปเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วมันก็จะมีแบบสวยๆเยอะมากเลยนะ ก็จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้ก็ได้ลองนะ หรือจะเอาแบบอื่นถ้าเราไม่เอานะคะ เราก็แค่ลบตรงถังขยะทิ้งไปค่ะ แล้วเราก็มาเลือกใหม่ปอยจะเป็นอันนี้เนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะลงนะ เออ ให้มันอันเดียว ค่ะ นี่ก็จะเป็นนี้ โอเคค่ะ ถ้าทุกคนต้องการแบบนี้แล้วนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่ตรงนี้ นี่นะคะ มุมขวาบนตรงนี้เลย เพื่อทำการบันทึกนะคะ กดไปเลยค่ะ แล้วเราก็เลือกตรงกลางนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็กดไปที่ส่งออกไฟล์นะคะ ปอยไม่ต้องการบันทึกนะ เพราะปอยมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะคะ ก็
โอเคค่ะทุกคนเป็นไงคะในการทำคลิปแบบนี้นะคะทุกคนก็ ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ปอยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอยทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน